ไปในสภากันเลย
ไปในสภากันบ้างนะคะ ในสภาเมื่อวานนี้ก็ได้ผลสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่า ร่างของฝ่ายค้านนี่เป็นผู้เสนอ ร่างที่ฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้เสนอผ่านมติในชั้นขั้นแรกก็คือขั้นของการรับหลักการนะคะ แต่นอกนั้นก็คือไม่ผ่านนะคะ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างที่7 ของไอลอเนี่ยนะฮะ
ร่างที่ 7 ค่ะ ดูเลยแล้วกันนะว่าผลการลงมติเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มีตัวเลขออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ผลการลงมติในชั้นรับหลักการในวาระที่ 1 ของการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ร่างที่1เนี่ยเป็นร่างของทางฝ่ายค้านเป็นผู้เสนอค่ะ รับหลักการ 576 เสียง ไม่รับหลักการ 21 เสียง งดออกเสียง 123 เสียงนะคะ ร่างที่ 2 คือร่างแก้ไขที่ฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้เสนอค่ะ ก็คือมาตรา 256 ให้มีการตั้งสสรนี่แหละนะคะ รับหลักการ 647 เสียง ไม่รับหลักการ 17 เสียง งดออกเสียง 55 เสียงก็คือผ่านนะคะ ผ่านไป 3 ร่างด้วยกัน ส่วนร่างที่ 3 ร่างที่ 4 ร่างที่ 5 ร่างที่ 6 นะคะ เป็นร่างที่ทางฝ่ายค้านเป็นผู้เสนอ แล้วก็มีการเสนอให้มีการแก้ไขเป็นรายมาตรา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ และร่างสุดท้ายค่ะ คือร่างที่ 7ร่างที่ไอลอเป็นผู้เสนอนะคะ รับหลักการ 212 เสียง ไม่รับหลักการ 319 เสียง งดออกเสียง 369 เสียง ก็ถือว่าไม่ผ่านค่ะ
ร่างของไอลอเนี่ยเป็นร่างที่มีสมาชิกรัฐสภาไม่รับหลักการมากที่สุดเลยในบรรดา7ร่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
319นะครับไม่รับหลักการนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของร่างที่ผ่านในขั้นของการรับหลักการคือขั้นแรกนะคะ ก็คือร่างของทางฝั่งของรัฐบาลและก็ร่างของฝ่ายค้านสองร่างนี้เนี่ยดูในภาพรวมๆแล้วเหมือนกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันคือ 256 และมีการตั้งสสรแต่รายละเอียดเนี่ยอยู่ที่สสรนะคะว่ามีความแตกต่างอย่างไรบ้าง
ครับ
ซ้ายมือเนี่ยเป็นรายละเอียดของที่มาของสสรจากร่างของทางรัฐบาลนะคะสสรที่ร่างของรัฐบาลเสนอเนี่ยมี 200 คนค่ะ โดย 200 คนนั้นมีที่มาที่ไปจากไหนบ้าง เลือกตั้งโดยตรงแต่ละจังหวัด 150 คน คัดเลือกจากบัญชีพรรคการเมือง 20 คน สวแต่งตั้ง 10 คน จากผู้เชี่ยวชาญนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ แล้วก็รวมถึงที่ประชุมอธิการบดีเลือกผู้เชี่ยวชาญ 10 คน และสุดท้ายที่น่าสนใจของร่างรัฐบาลก็คือ สมาชิกซึ่งคัดเลือกจากนักเรียนนิสิตนักศึกษา 10 คนค่ะ
อันนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นว่าร่างนี้ก็เปิดพื้นที่
ค่ะ
ให้กับนักศึกษาคืออยากจะไปแสดงความเห็นอยากให้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันตอบสนองแนวความคิดตัวเองก็ไปใช้เวทีตรงนี้กันเขาก็จะเดี๋ยวเขาก็คงมีรายละเอียดว่าวิธีการเลือกการคัดสรรมาอย่างไรนะครับอันนี้เป็นเพียงกรอบก่อน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ส่วนร่างของทางฝ่ายค้านเนี่ยนะคะจำนวนของสสรที่มี 200 คนเหมือนกัน แต่ว่าที่มาเนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ร่างของทางฝ่ายค้านเนี่ยเขาเสนอให้เลือกตั้งโดยตรงแต่ละจังหวัดเลย 200 คนไปเลย
ครับ
นะคะ แล้วก็ มีสสรก็มีการตั้งกรรมาธิการยกร่างขึ้นมาพอได้200คนปุ๊บเนี่ยสสรก็ตั้งกรรมาธิการยกร่างขึ้นมา45คนและกรรมาธิการก็ยกร่างขึ้นมานะคะมาจากสสร30คนกรรมาธิการยกร่างมาจากผู้เชี่ยวชาญ3สาขา15คนด้วยกันนะคะก็ใช้ความสำคัญกับกรรมาธิการที่คัดเลือกมาจากทางสสรที่จะมาทำหน้าที่ในการยกร่าง
ครับ จุดหลักๆก็คือฝ่ายค้านเนี่ย200คน เลือกตรงเลย
เลือกตรงหมดเลยค่ะ
นะแต่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยเลือก150และที่เหลือก็จะเป็น
ค่ะ
สัดส่วนจากพรรคการเมืองจาก ผู้เชี่ยวชาญที่ประชุมอธิการบดีนักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์แล้วก็ตัวแทนนิสิตนักศึกษานักเรียนนะครับอันนี้ก็
ค่ะค่ะ
แต่ก็จะเอาร่างรัฐบาลเป็นร่างหลักที่เหลือก็มาผสมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ